มา yellow กันต่อ เดี๋ยวตัดกระสอบสักครู่หนึ่งนะคะ
ครับ
ลูกค้าขา แน่นๆแน่นๆเดี๋ยวดูงานกันได้เลย ว้าว อันนี้ขออนุญาตแบบโชว์ไว้นิดนึง อุ๊ย มันห่างไกลไปไหม
มันเยอะมากเลยนะ
ขอขยับเข้าไปอีก
เริ่มไกลไปืเรื่อยๆ
เหม อนยิ่งขยับแล้วมันก็ยิ่งหนี ขออนุญาตนะลูกค้ากล้องสั่นนิดนึง อย่าหนีกัน นะ เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งจะยกกล้องถอยให้ก่อน <laughs> อ่ะ มา ชัดๆ เด่นๆ สักครู่หนึ่ง ดูสีก่อน อุ๊ย น้องจะโค่นไหมอะ มาค่ะ ลูกค้าขางาน sport bra sport bra มาแล้ว ตัวนี้นะ ให้ดูงาน ใครที่แบบว่า เล่น sport bra ตัวนี้ส่วนใหญ่ก็คือมันจะไม่ค่อยแบบ ไม่มีโครงเนาะ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเป็นตัวแบบ
เป็น
เขาเรียกว่าอะไร
ตัวเนี้ยมันคือกระสอบที่ไม่ได้เป็น sport bra ที่เป็นกีฬาจ๋านะลูกค้ามันคือบาร์แบบสวมตัวนะคะ
ใช่
แบบที่ไร้โครงไร้ตะขอไม่ได้งานตะขอหลังนะแม่
ใช่ เป็นงานสวม
ใช่บางทีก็คือคนเขาใส่เป็นตัว
ลูกค้า
top bra ตัวเดียวเลยเนี่ยลูกไม้เซ็กซี่อย่างเงี้ยนึกออกปะใส่กับ
เนี่ย
blazer นะใส่กับกางเกงยีน
เรียกได้ว่ามันใส่แบบว่าเป็นงานแบบ
แฟชั่นได้เลย
ใช่แฟชั่นได้เนี่ย ทรงอย่างเงี้ยลูกค้าขาเป็นงานแบบมี top bra อะไรด้านในอย่างนี้นะ ใส่แฟชั่นได้คืออาจจะไม่จำเป็นต้องแบบว่าใส่ด้านในอย่างเดียวนะ ตัวนี้แม่เอาไปเล่นได้นะ แล้วผ้าค่อนข้างดีนะ มีทั้งแบบว่าลูกมงลูกไม้ลุ้นให้เล่นได้จำนวนเยอะแน่นอนลูกเนี้ย ดูสิ เห็นปะสวยๆเลยลูกค้าขางานแบบว่า ทรงดีอะทรงดีๆเลย ลูกค้าอาจจะต้องแบบบางตัวถ้าเกิดว่ามันอันนั้นหน่อยลูกค้าก็ไปจัดทรงนิดนึงนะเนี่ย
อันนี้น่าจะแตะเกือบแบบว่า 400-500 ตัวแอดพิง
เยอะแน่นอน
40 โลเนาะ
ใช่จำนวนประมาณนั้นเลยนะ วันนี้แอดพลอยเอามาปล่อยราคาให้ใช่ไหมเฮ้ยเก๋
ต้องบอกว่าราคาตัวเนี้ยหนูขายเต็มๆนะแม่ลูกละ
แฟชั่นได้
5,900 บาท
แรงเวอร์
เรารู้กันแค่นี้นะ
<laughs>
วันนี้
รู้แล้วเหยียบ
รู้แล้วเหยียบไว้เลยวันนี้จะปล่อยโปรให้ 2999 ค่ะ
วายแรงมากลูกค้านะคะ ปล่อยให้ 2999 รีวิว
และรีวิวส่งฟรี
ว่าแล้วรีวิวส่งฟรีไปด้วย
ให้
นะคะ ลูกค้าค่ะเดี๋ยวรอรหัส CF
ดูงานไปก่อนดูงานไปก่อน
ใช่ ดูงานไปก่อน ลูกค้าเนี่ยเหมือนที่บอกอะบางตัว เมื่อกี้ก็มีออกแบบ feel แบบเสื้อแนวแฟชั่นอะ แนวแฟชั่นได้ ใส่แฟชั่นได้เลยลูกค้าเห็นปะนี่อันนี้จะเป็น feel แบบ เกาะอกเหรอใช่ไหมเกาะอกมีบาร์อะไรแบบนี้คือคะปนกันไปเลยงานลูกไม้ไม่ลูกไม้ก็คือคะปนแล้วเป็น feel แบบผ้าแบบที่เขาใส่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ผ้าบางๆเนี่ยลูกค้างานผ้าแบบถนอมอะมันไม่ระคายเคืองอะเขาเรียกว่าผ้าอะไรหนูเรียกไม่ถูกถ้าเป็นเกงในก็จะเรียกไรขอบ
มา
<laughs> อะไรอย่างนั้น
รหัสพร้อมแล้วแอดพิง
นะคะ อ่ะ รหัส CF มาแล้วค่ะลูกค้าขา
2999 รีวิวส่งฟรีรหัส CFB 62 ค่ะ
มาเลย
B62 ก็รีวิวนะลูกค้าแล้วก็ลูกใหม่ M62 ค่ะต้องบอกว่าทั้งหมดมีอยู่แค่7ลูกสุดท้าย
ใครจะเอามาเอาไปเลย หูเฉลี่ยตกต้นทุนถูกๆเลยนะคะลูกค้าเพราะว่าจำนวนชิ้นค่อนข้างเยอะเลยนะแม่เนี่ย
มีแนวแบบแฟชั่นนะมีสปอร์ตลูกไม้ลูกค้าเป็นแบบสวมทั้งหมดเลย
แฟชั่นออก งานสวมงานสวม
เนี่ยแบบนี้เลยแม่คือจำนวนเยอะมากมันเยอะมากลูกค้า
เดี๋ยวขออนุญาตแบบโชว์ไปคุยไปให้นะ เพราะว่าจำนวนชิ้นเยอะจริงลูกค้าค่ะ เนี่ยแบบแฟชั่นที่หนูให้ดูเมื่อกี้มีออกนะ มีแฟชั่นออกอะไรออกเอ่ยเยอะจำนวนแน่นๆเลยนะคะลูกค้าราคานี้หนูขออนุญาตปล่อยให้เฉพาะในไลฟ์นะใครที่แบบว่าอยากได้นะแม่ CF ไปเลยหรือใครเล่นอยู่แล้วนะงานตัวเนี้ยน่าเล่นมากๆคุ้มๆเลยราคาโคตรดีอันนี้ของ New Balance ด้วยเนี่ยบางตัวก็เป็น feel แบบที่เขาใส่แบบว่าเล่นฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยเก๋ๆลูกค้าสวยๆเลยนะ New Balance มีออกแบรนด์ก็ยังพอมีให้ลุ้นนะลูกค้าสำหรับ sport bra ตัวนี้ เนี่ย น่ารักมากงานครึ่งตัวงานแฟชั่น นี่อย่างเงี้ยทรงแฟชั่นแม่ใส่แบบว่ากลุ่มขายกลุ่มแบบว่าเดินเที่ยวหรือไม่งั้นอ่ะเอาไปสามารถเอาไปคัดแยกได้นะ คัดแยกได้เลยลูกค้าคัดแบบว่าขายแฟชั่นขายอะไรพวกนี้นะ งานสวยๆจำนวนเยอะๆราคาดี 2,999 บาทเท่านั้นจ้า
ใช่แล้วค่ะวันนี้ให้กันแค่ในไลฟ์สดนะลูกค้านะพิเศษพิเศษเลยฝากติดตามไลฟ์สดเรื่อยๆเพราะว่าก็จะมีงานในโกดังแวะเวียนมาปล่อยโปรโมชั่นแบบนี้เลยลูกค้า
นี่สีดำ ใช่ ใช่ วนมาให้วนอุ๊ยอันนี้น่ารักอะ งานแบบว่า
วนมาไห่วนมาไห่จ้า
งานแบบน่ารักน่ารักเลยจริงๆแบบว่า B62
ฮะ
ลูกค้าพิมพ์มา B62 รหัส CF อันนี้ปะ
ลูกรีวิว B62 ค่ะโซเอาเรียบร้อยค่ะ
อ่ะ โอเค เรียบร้อยขอบคุณค่ะ มาแล้วมาแล้วของพี่รัฐนะเบสบอล <laughs> เบสบอลหมด
ไม่มีของพี่
ใช่เบสบอลหมดแล้วจ้ะพี่จ๋า
ตอนนี้พิมพ์เป็นก้อนใหม่มาได้เลยนะลูกค้าสปอร์ตบรานะ
นะ ขอตัดไปครึ่งหนึ่ง จ้ะเดี๋ยวขออนุญาตตัดไปครึ่งหนึ่งลูกค้าใครจะรับลูกใหม่มาได้เลยรีวิวขายแล้ว นะงานลูกไม้มีให้ลุ้นลูกค้าคะปนกันไปนะในกระสอบเลยไซส์ก็แบบว่าไซส์ดีนะจริงๆเนี่ยงานแบบผ้าเขาแบบโคตรดีเลยอะผ้านุ่มๆแบบใส่สบายอะลูกค้างานผ้าถนอมอะ ดูดิ ผ้าอย่างเงี้ยลูกค้าเขาขายกันแบบบางทีเขาขายกันแพงอยู่นะเอาไปขายทำราคากันทีหนึ่งอะลูกค้าใครจะรับลูกใหม่นะพิมพ์มาได้เลย พิมพ์มาได้เลยจ้ะนี่งานลูกไม้ออกอีกแล้ว จำนวนโคตรเยอะ <laughs> บอกเลยจำนวนเยอะมากตัวเนี้ย วิเมื่อกี้เหมือนเจอ Victoria's Secret นะคะนางฟ้าวิกตอเรีย <laughs> มีออกนี่วิกตอเรียมาลูกค้าเห็นปะจริงๆแล้วหนูอาจจะแบบว่าไม่ค่อยได้ดูแบรนด์ให้นะลูกค้าลูกค้าสามารถเอาไปลุ้นกันได้เอาไปคัดกันได้อีกทีนึงนะงานค้ารวมไปแบบนี้เลยนะคะใครจะรับลูกใหม่นะพิมพ์ตามเข้ามาได้เลยในไลฟ์นี้เท่านั้นนะลูกค้าค่ะปิดไลฟ์ไปขออนุญาตเด้งกับราคาเดิมทันทีเลยจ้ามาอ่ะเดี๋ยวขอไปต่อนะหนูโชว์คร่าวๆนะโกยๆให้อ่ะไปเดี๋ยวไปรหัสต่อไปเลยเพื่อความรวดเร็วมีอีกหลายงานจอรออยู่อุ้ยสี
อุ้ยเยอะ ไปต่อเลยนะลูกค้า
นะคะอ่ะไป กี่ตัว เมื่อกี้เหรอลูก